เราไม่ทิ้งกันเตรียมรับเงินล็อตที่สาม แจก ห้าพัน บาทอีก แปดแสนราย เช็คข้อมูลการแจกเงินเริ่มวันนี้ ใครกำลังรอผลอยู่อย่าลืมเช็คข้อมูลนะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินจำนวน ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน รอบที่ สาม ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองจำนวนทั้งสิ้น แปดแสน คนครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ครับ ซึ่งนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนโดยเร็วที่สุดครับ โดยล็อต สาม ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน หกสาม จะเริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส และโอนเงินเยียวยาในรอบที่สาม ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้นประมาณ แปดแสน คนครับ หรือคิดเป็นวงเงิน สี่พัน ล้านบาทครับทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในรอบที่หนึ่ง จ่ายช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน หกสาม ในรอบที่สอง จ่ายวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน หกสาม และในรอบที่สาม จะจ่ายในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน หกสาม ครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นที่มีความประสงค์ต้องการยื่นอุทธรณ์ขอให้กระทรวงการคลังทบทวนสิทธิ์กระทรวงการคลังจะเปิดระบบเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยจะมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์เพื่อทบทวนสิทธิ์ในสัปดาห์หน้าช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนสามารถทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์หรือหากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทขอให้ประชาชนติดต่อผ่าน call center ของธนาคารกรุงไทยแจ้งปัญหาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหรือสามารถโทรติดต่อที่ call center ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทรที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เฉพาะวันและเวลาราชการครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสถานการณ์การโอนเงินช่วยเหลือประชาชน เราไม่ทิ้งกันล็อตที่สาม จำนวนทั้งสิ้น แปดแสน รายเริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส และโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านสิทธิ์วันนี้ครับใครที่กำลังรออยู่อย่าลืมเช็คข้อมูลการโอนเงินในล็อตสามนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่รออยู่ได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ